ชน กินอะไร ทำมืดดึกดื่นแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ทำการ ปฏิบัติภารกิจในรอบค่ำก่อนพี่น้อง เพราะว่าภารกิจเราเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เฮ็ดกลางเว้นบ่ได้เด้คนสิเห็นเด้ เฮาแย่ไข่นี่เฮาแย่กลางเว้นบ่ได้ นะครับเพราะว่า
เอาต้องแย่กลางคืนบ่
เราต้องแย่กลางคืนเนาะพี่น้อง อุปกรณ์ในการแย่ไข่ก็เตรียมมาแล้วนะครับ นะเพราะว่า ถ้าเราแย่กลางเว้นนะครับ มดแดงก็จะซะเต็มเลยอายะเต็มเลย เข้านี่ <laughs> เดี๋ยวจะกัดคนเอาเนาะ
ส่ง
เดี๋ยวนะ
ไฟหน่อย
เดี๋ยวจะส่องไฟว่ารังอยู่ตรงไหนนี่เห็นบ่นะ เออนั่นนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีกี่รัง นะว่ามีจักรัง
อุ้ยแม่แม่มันแตกออกมาแล้วคุณ
ยืดขาก่อน โอ้ยเป็นไรหรอกโมเมนทางเตนสิตกใจอย่าง
<laughs> มันกัดมือ
นี่ หนึ่งรัง นี่รังที่สอง สองรังบ่
มันเยอะอยู่ สามสี่ลังคุณ
อ่าเอาเอาตัวนี้ก่อนดูก่อนว่าเป็นยังไง เพราะอันนี้หลาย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 เดือนเป็นหลายวันแล้ว
เป็นไรอย่างนี้เนาะ
เอาเลยจัดเลยเงี้ยเลยนั่นแหละนั่นแหละ เอาเงี้ยใกล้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  เฮ้ย เคาะเคาะก่อนนี่เคาะนี่หมดเริ่มแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วหมดเริ่มมาแล้ว เคาะเคาะเออเอออู้ สวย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  อุ้ยแจมแจมแจม
อืมอืมอืม
ฮะ
มองไม่เห็นคุณ
ฮะ
คุณส่องไฟไหม
อ้าวมองไม่เห็นบ่
มอง
<laughs> อุตส่าห์ว่าจะให้ดูคน
<laughs> ส่องไฟ
อู้ดูตัวนี้ขาวแล้วนี่นี่ ปาดปาดพี่น้อง อ๋อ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 
โอ้โอ้ ช่วยด้วย
นี่เขาเรียกว่าเคาะนี่เคาะดามมันนี่
จับจับเดี๋ยวฉันส่องไฟให้
เอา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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ไข่โลนเฮียเบิด
เห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะเป็นยังไง
สองนะบ่เห็น
อันนี้ อันนี้ อือ อือเอาเลย
จะก่อน
อือเอาเลย
โอ้ย โอ้ย
อือ
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้วขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ไปเลย
โอ้ยพี่น้อง
ไปเลยขึ้นมาเคลียร์มาลงเคลียร์มาลง
โอ้ย
ขึ้นมาเคลียร์มาลง
ใช่ละ เป็นไง
อย่าอย่าเอาไว้เตียงเออเออเออเอามาลง โอ้โหดู
พอปะเป็นไข่บอลูเป็นแม่เป้ง
แม่เป้งตกอยู่ข้างล่างเยอะเลยไหมทุกคน
เฮ้ย อ่ะอีกจักบาทหนึ่ง
อีกบาทหนึ่ง
อีกจักห้างหนึ่ง เอาไว้หาอาหารนี่เช้านี่ไหน
หางนี้หางนี้ หางนี้เออ
ไหนนี่บ่
หางนี้อ่ะ
เอาเอา
ให้เขาลงให้เขาลง
เราเอาเท่าที่อู้
ล่วงล่วงล่วง
เอาเท่าที่เอาได้เพราะว่า ปล่อยไว้นี่เขาก็อยู่นี่แหละ เขาก็อยู่เหมือนเดิม แต่กินแบบ กินแบบยังยืน โอ้ยแต่ตอนนี้ยืนไม่ไหวแล้ว โอ้ เยอะนะ โอ้กัดหอดไข่แล้ว โอ้ยพี่น้อง
ฮ่า
พอปะ
โอ้
พอไหมได้แค่นี้นะ
อ่ะ
เอาได้แค่นี้แหละ อีกรังหนึ่งเอาไว้ก่อน
เอาไปก่อน
กินน้อยๆที่ที่เราอยากกินพอ
โอ้
พอแล้วทีนี้อ่ะ
ไป ไป
อ่าไว้ให้เขาขึ้นไปก่อน
ให้เขาขึ้นไป ให้เขาขึ้นเดี๋ยวเขาหามไข่ไปเลย
ขึ้นไปก่อน บ่
เออให้เขาขึ้นเขาหามไข่ขึ้นเด้
บ่ใส่น้ำบ่
เออ
เพราะว่าแม่มันโดนน้ำเดี๋ยวเขาก็
ฟื้น
ฟื้นอยู่ดี โอ้พี่น้อง
โอ้ระวังคุณระวัง
โอ้ จะได้กินอยู่ โอ้ยหกเว้ย อ่ะไปไปกลับไปขึ้นต่อ อุ้ย
แตกหึม
เฮ้ย
แตกหึม
วุ่นวายขนาดสองคนทำไม่เป็น
โอ้
อ่า
กระจายกระจายเลยคุณตก
มา
ตกห้ามเลย
มา
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้
จะใส่กล่องเนี่ยตั้งไว้วันนี้พอแล้ว คนดูตาลาย พี่น้องเอ้ย ตายแล้วตายแล้ว เอาไม่เป็น
เออเออเออ
หลายขนาด กัดเจ็บเนาะ
เออเออ
เขากระจายออกก่อน เยอะจริงๆ อาหารเขาโจมตี
เออขนลุก
ดูดูดูเขาเดินหานี่ สุดยอดเลย ใหญ่มอง ใหญ่มองใหญ่มอง
เออออกห่างจากร้านนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาธรรมชาติเขาจะไปอยู่ในร้านนี่ไงเขาก็ขึ้นต้นไม้แล้วเนาะ
มันจะเข้า
เขาก็แค่เดินหา แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับต้นใหม่คือเก่า
เออเออ
คืนหดคากล้องพี่น้อง เต็มหมดเลย เฮ้ย ฮะ คือบ่เป็น เริ่มแล้ว ดีขึ้นแล้ว อ่ะดีขึ้นแล้วเบาบางแล้ว มา ต่อให้เลย เก็บออก โอ้เป็นไข่เป็นแม่เป้งหมดแล้ว ดูไข่ โอ้ย เป็นแม่เป้งแล้ว เป็นแม่มันแหละ ดูดิ หมดนี่สุดยอดนะโดนแช่น้ำเป็นชั่วโมงก็ อันนี้เขาก็รอดเหมือนเดิมเนาะ
รอด
เอาผ้าไป
เขาแค่สลบ
เดี๋ยวดึงออกมาเอาผ้าเกี่ยวเกี่ยวไปเถอะ ธรรมชาตินะครับเป็นอาหารนะครับ ไข่มดแดง ส้ม อ่ะเปรี้ยว โอ้ย หาผ้ามาเกี่ยวครับยังได้ผ่า เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ที่เหลือก็ปล่อยเขากลับคืนสู่ต้นไม้
มาดูทางนี้ดิ เต็มเลย
เอาผ้ามา อืม อืมนี่เกี้ยวเกี้ยวนี่เบิ้งนี่เกี้ยวนี่เธอ
ฮะ
วิธีเกี้ยว
ที่เกี่ยว โอ้มันติดไข่ไปนำ
อืม
<coughs> ไม่ได้ <coughs> ถ้าไข่ไปด้วยไม่ได้
นี่ไง ไม่ติดนี่ เก็บไม่เป่งออกโอ้ย ไปซื้อตลาดจะ
ไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยงราคาหรอกซื้อเถอะ
<laughs>
ดูนะก็จะได้แต่ละเม็ด
ใช่ไหม เจ็บตัว
แม่มันเกาะเกลียวอยู่ฮะ
อืมตำเห็น เดินไปตลาดเห็นแต่ไข่งามๆบ่
อืม กว่าจะออกนี่ ของพ่อใหญ่นี่ ไม่ออก สบายใส่เจ้าของเปล่าๆรูดรูดลงอ่ะ
เปรี้ยว ไข่ก็อยู่อยู่ข้างใต้นั่นแหละ อืม น้ำเยอะเกินไม่เห็นไข่ อืม ดูดิ นี่
อืม
จะได้เป็นแม่เป้งแล้วอะมีไข่ยุบแต่มีน้อยนี่
ไหนไม่เห็นเลย อืม
กินสมิก็พอ ใส่ตู้แช่เย็นไปกินมื้ออื่น โอ้ยแซ่บพี่น้อง โอ้ย กัดข่อยแล้ว เต็มหมดเลย กลางคืนก็เห็นวะ กลางคืนก็ยังมองเห็นเนาะ
อืม
จริงหลาย โดน โดนเหมือนกันละมั้งนั่นนะไปนั่งเกาตรงนั้นน่ะนะ
โทนเป็นไรโทน
โดน โดนมดบ่ โดนแล้วนั่น ไม่อยู่แล้วหน้าร้านไปแล้วนั่นน่ะโดนแล้วนั่นน่ะ ทั้งหมาทั้งคน
ถังไปไหนได้ถัง
หายเลยไม่ใกล้เลย โอเคไปเดี๋ยวเราก็ เอาเอาเอาตะแกรงกองถ้วยเอาถ้วยมาเดี๋ยวใส่ ถ้วยเก็บเอาวันนี้ เขี่ยออกทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ โอ้กว่าจะได้นะพี่น้อง ง่ายเด้อ ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็ฟื้นฟื้นขึ้น ต้นมะม่วงเหมือนเดิม อืมแม่เป้งเอาแม่เป้งออกก่อน กินยำยำแม่เป้งอร่อยนะ ยำแม่เป้งไอ้ มดแดงแม่เป้งก็คือแม่ตัวที่มันเป็นแม่ย่านางมาแล้วเนาะ เขาเรียกว่าแม่เป้งนะ ส่วนไข่ตัวมดมันมีหลายตำแหน่งนะมดเนาะ มีตำแหน่งแม่เป้งมีแม่ไข่มี ทหาร นี่ไข่นี่ เก็บแม่เป้งรอคุณปุ้ยก่อน ตอนนี้คุณปุ้ยไปเอาชามนะน่าจะไปเอานู่นแหละเชียงรายนู่นแหละนะครับ สามชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลย
มาแล้ว รอเขาผลิตอยู่
เหรอ
จ้ะ <laughs>
ไหน
อันนี้เหรอ
เอาวางเอากระมังมา วางให้หมด นี่แหละเออเออตักเอาสักก่อน เดี๋ยวเราก็เก็บเอา นี่ไข่ลืมแล้วเราเก็บแม่มันเอา เอาออกก่อน โอ้โหไข่ได้เยอะอยู่นะ ดูดิ
อืม
โอเคแล้วพอแล้วเราไปกินเก็บไว้สองสามรังนั่นนะ ทีนี้เราก็เก็บเก็บแม่เขาออก ได้อยู่พี่น้อง เก็บแม่ โอ เค ถือว่า ถือว่าได้อยู่อืม แม่ผสมเล็กน้อยยำเลย
อืม
เนาะ
ออกมันมันเปรี้ยวๆนั่นแหละตามนั้นแหละ
เนาะแซ่บ
อ่า
พวกไม่เอาเยอะเกิน เก็บไว้เขา สร้างลูกต่อไปนี่ นี่ดิ เอาไว้ถ้าอันนี้ปุ๊บนี่เขาฟื้นเนี่ยนี่เด้ เชื่อไหมแช่เย็นเป็นคืนก็ไม่ตายแม่เขาอะ รอดเลย
อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง
<laughs> เอาปะจังหน่อยปะ อยากกินปะ อืม อืม
โอเค
มันปะ
อืม
หวานมันเนาะ สดอ่ะ
สดอะไร
โอเคแล้วอะไรละเดี๋ยวใส่นั่น เก็บอีกสักหน่อยก็ เอาเข้าตู้ไว้มื้อพุละจะได้กิน แต่อาหารแล้วมื้อเช้าห้อง
อืม
ยำ ก้อยโอ้โหแบบนี้เธอ อ้าว
อืม
ก้อยแบบทั้งแม่มันนี่เลย สดกินแบบ พริกข้าวคั่ว
อืม
หมดยัง
ไม่ถึงเช้าแล้ว คันยังคนอย่างนี้
ถึงถึง
คนเสียปากเสียปากมาถึงเช้าแล้ว
มันติด ถึงมา ก็บอกไปเจ้าก็ได้ ใจร้ายอ่ะ
อันนึงก็เอาออก อันนึงก็ใส่ปากมาถึงเช้าแล้ว
นี่เลยเอ้ามานี่ โอเคพอแล้ว เก็บซะนี่แหละ
ไหน ยกขึ้นมาให้ดูสิ
นี่ครับ อาหารไข่มดแดง คืนนี้มีทั้งเมเป้งมีทั้งไข่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะเดี๋ยวจะทำเมนู ก้อยมดแดงพากินเนาะนะครับ เออคืนนี้ก็ ก่อนนอน ว้ายได้อาหารอร่อยแต่เช้า โอเค ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย เหลืออีกสองสามรังเดี๋ยวหิวเมื่อไหร่เราก็แวะมา
อืม
แหย่อีกคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ยัง ยัง ยังไม่รีบไปใส่ตู้อีก
ไป ไป
สวัสดีค่ะ เหงื่อ สวัสดีค่ะ